มาต่อกันที่สาวโฟร์ ศกลรัตน์นะคะ คนนี้ความรักไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้าง แต่ที่แน่ๆเนี่ยตอนนี้ธุรกิจกำลังรุ่งเลยแหละค่ะ
เป็นสาวร่างเล็กที่ขยันจริง ๆ เลยล่ะค่ะ โฟร์ ศกลรัตน์ที่ตอนนี้ธุรกิจร้านดอกไม้ของเธอ ซึ่งเปิดมาเกือบปีกำลังไปได้สวย เจ้าตัวและพี่สาวก็เลยวางแผนว่าปีหน้าจะขยับขยายร้านอีกหนึ่งสาขา ตอนนี้เลยตระเวนดูทำเลไปเรื่อยๆ และถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะมีร้านกาแฟหรือเบเกอรี่เล็ก ๆ อยู่ในร้านดอกไม้ด้วยล่ะค่ะ
เราคงต้องไปเรียนก่อน ถ้าเกิดเรายังไม่ได้เรียนเราก็ไม่กล้าทำอะไรเงี้ย ไม่ใช่ว่าแบบเหมือนอยากจะทำอะไรเราก็จ้างช่างมาหรืออะไรเงี้ยค่ะ ก็อยากเรียนรู้ด้วยตัวเองก่อน ไม่คาดคิดมาก่อนว่าจะดีขนาดนี้ เราก็เลยมีการปรึกษากับพี่สาวว่า เอ๊ะ หรือเราจะเปิดสาขาเพิ่มดีไหมอะไรเงี้ยค่ะ ตอนนี้ก็เลยดูทำเลอยู่ว่าทำเลตรงไหนเหมาะ แล้วถ้าเกิดเราได้ทำเลเมื่อไหร่เราก็คิดว่าจะเปิดสาขา2ค่ะ
ไม่ว่าจะยุ่งกับธุรกิจขนาดไหนนะคะ สาวโฟร์ยืนยันว่างานในวงการโดยเฉพาะงานเพลง เธอไม่มีวันทิ้งอย่างแน่นอน เพราะล่าสุดได้พูดคุยถึงซิงเกิลใหม่แล้ว คาดว่าไม่เกินเดือนมีนาคมจะได้ฟังกันอย่างแน่นอนค่ะ
สรุปคุยกับทีมงานทุกฝ่ายเลยค่ะว่า โฟร์มดต้องการยังไง แล้วก็ทีมเพลงมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับตัวโฟร์มดบ้าง แนวเพลงเป็นยังไง แล้วก็ เกี่ยวกับพวกเสื้อผ้าหน้าผมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ถามเราเป็นหลักหมดเลย เพราะว่าตอนนี้เขาเปลี่ยนนโยบายใหม่ ให้ฟังศิลปิน 70% เลยค่ะ จริงๆน่ะเราโตขึ้นเราก็อยากจะได้อะไรที่มันหวานหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ เริ่มอินอะไรกับพวกดอกไม้สีพาสเทลหรืออะไรเงี้ยเราก็บอกเขาไปเขาก็เลยบอกว่าโอเคเขาจะจดทุกอย่างที่เราต้องการ แล้วก็เอาไป mix and match กับมด ว่ามดชอบแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นทีซิงเกิลใหม่นี้ทั้งเสื้อผ้าหน้าผมแฟนเพลงของสองสาวโฟร์มด คงได้เห็นอะไรที่แปลกใหม่จากสองสาวนี้แน่นอนค่ะ